คุณเคยสงสัยไหมว่าเขื่อนมีผลกระทบอย่างไรบ้าง ในวิดีโอนี้เราจะสำรวจผลกระทบทั้งเหนือและใต้เขื่อน เหนือเขื่อนมีอ่างเก็บน้ำใหญ่ที่น้ำท่วมพื้นที่บางส่วน ระบบนิเวศเปลี่ยนจากน้ำไหลเป็นน้ำนิ่ง บางครั้งอาจต้องอพยพประชาชน แต่นำสู่การเกิดแหล่งประมงใหม่และแหล่งท่องเที่ยว ส่วนใต้เขื่อนการไหลของน้ำเปลี่ยนไปทำให้เกิดสถานการณ์น้ำท่วมหรือแล้งได้ คุณภาพน้ำเช่น อุณหภูมิ และออกซิเจนอาจเปลี่ยน การเคลื่อนของตะกอนและสารอาหารลดลง และเปลี่ยนแปลงระบบนิเวศริมฝั่ง ในที่สุดทั้งหมดนี้มีผลต่อพืชและสัตว์น้ำ แล้วถ้าหากเขื่อนแตกแล้วจะเกิดอะไรขึ้น เราจะมาดูผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น พื้นที่เหนือเขื่อนจะสูญเสียน้ำในปริมาณมหาศาล อาจเกิดภาวะแห้งแล้งและขาดแคลนน้ำ สัตว์น้ำและระบบนิเวศในบริเวณนั้นจะได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง ส่วนพื้นที่ใต้เขื่อนจะโดนคลื่นน้ำขนาดใหญ่และรวดเร็ว น้ำอาจท่วมพื้นที่กว้าง และก่อให้เกิดความเสียหายทางกายภาพ บ้านเรือนและสิ่งปลูกสร้างอาจถูกทำลาย ผลกระทบต่อเศรษฐกิจและชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชน การเตรียมตัวและการป้องกันความเสียหายจากเขื่อนเป็นสิ่งสำคัญ เทคโนโลยีสมัยใหม่ช่วยในการคาดการณ์และป้องกัน อย่าลืมศึกษาและเตรียมพร้อมรับมือ กดติดตามเพื่อรับคำแนะนำและข้อมูลเพิ่มเติม